วันนี้มีเครื่องเข้ามา overhaul นะครับ เป็นเครื่อง Atlas แซด ที ห้าสิบห้า นะครับ เครื่องขนาด ห้าสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ เจ็ดจุดห้า บาร์นะครับ เป็นเครื่อง oil free นะครับ เข้ามาด้วยอาการมีน้ำมันรั่วนะครับ บริเวณ oil pump และตรงซีลหน้าโรเตอร์ BlueGear นะครับ พบว่าในส่วนของตัว BlueGear นะครับแบริ่งแตกนะครับ ส่วน housing ก็มีการคว้านเป็นวงกว้างนะครับ เนื่องจากแบริ่งมันแตกนะครับ
วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังการทำ Overhaul เครื่อง Atlas Copco รุ่น แซด ที ห้าสิบห้า ค่ะ เครื่องตัวนี้เข้ามาด้วยปัญหาน้ำมันรั่ว เราจะมาดูกันค่ะว่าทีมช่างจะแก้ไขยังไง ให้เครื่องกลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกครั้ง ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมพงศิษฐ์พิรมสุขนะครับ เป็น Service Engineer จากแผนก Overhaul นะครับ บริษัท Premium Equipment and Engineering นะครับ วันนี้มีเครื่องเข้ามา Overhaul นะครับ เป็นเครื่อง Atlas แซด ที ห้าสิบห้า นะครับ เครื่องขนาด ห้าสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ เจ็ดจุดห้า บาร์นะครับ เป็นเครื่อง Oil Free นะครับ เข้ามาด้วยอาการมีน้ำมันรั่วนะครับ บริเวณ Oil Pump และตรงซีลหน้าโรเตอร์ BlueGear นะครับ ก็ได้ทำการ test run เพื่อดูว่ามีน้ำมันหยดมากน้อยแค่ไหนนะครับ พบว่าตัวซีลหน้า BlueGear นะครับ มีน้ำมันหยดค่อนข้างเยอะ จึงได้ทำการถอดรื้อ พบว่าในส่วนของตัว BlueGear นะครับแบริ่งแตกนะครับ ส่วน housing ก็มีการคว้านเป็นวงกว้างนะครับ เนื่องจากแบริ่งมันแตกนะครับ ก็ได้ทำการส่งซ่อมนะครับ โดยให้ช่างช่างกลึงซ่อมนะครับ เป็นตัวโรเตอร์ BlueGear นะครับ ตัว ดี อี ได้มีการ metal spray นะครับ เสร็จแล้วกลึงเก็บงานนะครับ ส่วน housing นะครับ ได้มีการกลึงคว้านนะครับ แล้วก็ตีปอกนะครับ เสร็จแล้วทำการเชื่อมเลเซอร์นะครับ แล้วก็กลึงเก็บงานนะครับ เพื่อได้ค่าขนาดเหมือนปกตินะครับ หลังจากทำการซ่อมแล้วครับ ก็ได้มีการเปลี่ยนแบริ่งเปลี่ยนซีลใหม่ แล้วก็ประกอบตัวโรเตอร์ BlueGear นะครับ ประกอบไปเอ็นเข้านะครับ จากนั้นทำการประกอบเครื่องนำเครื่องไป test run นะครับ เพื่อตรวจดูว่ามีน้ำมันรั่วไหมพบว่าตัวหน้า ดี อี bearing นะครับไม่มีน้ำมันรั่วนะครับ ส่วนตัว oil pump นะครับ hose มีการรั่วนะครับ ก็ทำการเปลี่ยน hose นะครับ จากนั้นก็ทำการ test run ต่อนะครับทำการเก็บค่านะครับ วัด shock pulse วัด vibration นะครับ แล้วก็วัดกระแสนะครับ แล้วหลังจาก test run เก็บค่าเสร็จแล้วนะครับ ก็มีการบันทึกค่าเพื่อส่งให้ลูกค้านะครับ หลังจาก test run เก็บค่าเสร็จแล้วมีการแพ็คเครื่องเพื่อนำการส่งให้ลูกค้านะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการนำเครื่องมา overhaul ที่บริษัทพรีเมียมนะครับ สามารถติดต่อที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้นะครับ ขอบคุณครับ
หลังจากการซ่อมบำรุงและทดสอบอย่างละเอียด ตอนนี้เครื่องกลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่ค่ะ ค่าการทำงานถูกตรวจสอบและบันทึกไว้ เพื่อให้คุณลูกค้ามั่นใจในผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ นอกจากบริการ Overhaul แล้ว เรายังมีการจำหน่าย ติดตั้ง และบริการให้เช่าเครื่องจักรอุตสาหกรรมด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามมาทางด้านล่างนี้ได้เลย ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย